ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเด้อ มีละไปแฟนนั่นน่ะ คันเจ้าบ่ตีว่าข่อยผู้ให้ เอาบ่แฟน ข่อยสิเป็นให้
อุ้ยเย็นอันนั้น
เต็มเลย
อุ้ยเต็มเลย
เต็มเต็มเลยเขาเข้าบ่ได้เขาออกข้างนอกเลย
นะว่าน้ำผู้สาวนะนะ
ไป
ว่าไง
เก็บเงินไปก่อนคนหนึ่งหกสิบพัน
คือแพงแท้ผู้สาว
อืม
เด็กน้อยเด้มันเอา
เล็กหน่อยสามปีขึ้นไปเก็บคือกันเบิด
อันนี้สองปีเอง
สองปีบ่ได้เก็บ
อืมจักพัน
ใช่แต่พวกสามปีขึ้น
เจ๊เขาตั้งหน่อยเจ๊
เฮ้ยโอเคโอเคเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
บ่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 อ่ะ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  จะคนไร แสนสาวแสนเป็ด
หนึ่ง สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม หาคน
คนใหญ่ คนใหญ่สาม
เด็กหน่อยสอง
เล็กน้อยมาถึงห้าปี
สองสามสี่ห้า
<laughs> เริ่มพูดกันบ่รู้เรื่องแล้วทางหลังเนี่ย
หาคน
หกเจ็ดแปดแปดคนมา
เออทางหลัง
ข้างหลังนำบอก
แม่น
แม่ไล่เลยจะคน
ข้างหลังสาม
เออก็คัน
เจ็ดคนมา
เจ็ดคน
ที่เหลือไม่ได้นับได้ข้างหลังนับแต่ข้างหน้า
สี่แสนสาม สี่แสนสาวเจ็ดคน
สีเสียนี่นะ
มีอย่างแน่นี่
บ่ได้จับ
แบบใดแบบใดแน่ในลิ้นนี่
มีมีหลายมีบ่อนในลิมีบ่อนถ่ายรูป
มี มีอันนั้นบ่ มีไอดีไลน์บ่
ฮะ
<laughs>
นั่งเด้
อ่ะ
หยอดหยอด
มาหน่อย
เอาให้เพิ่นใน ไอ ดี ไลน์นะ
จักบาทก็
สี่แสนสาว
ถือว่าสี่แสนสาว
ตายแล้ว
ตอนคืนนี่เด้อ
โอ้คือเต็มมาเลยไว้บังใดว่ารถนี่ ไว้ใส่ไว้ได้เนาะ
บ่ว่าตำรวจบ่ว่าพวกตม เจ้าย่างไปหาลุงพี่คนไทยหรือคนลาว
เออ
ไทยเหรอครับว่ะ ก็เลยถามต่ออีกว่าถ้าขาม
ป่านนั่นน่ะถ้าลุงกลับมาน่ะแห้งพอแห้ง
ไว้เบิดเงินอีก
สิได้แต่ขี่แต่รถมานี่น่ะ
ที่แล้วมาครั้งแรก
เอ้ยเนาะ
เป็นประสบการณ์ว่า
เออ
ผิดเป็นครูเขาอ่ะ เข้าใจว่าว่าผิดเป็นครู
อ่ะ มาครั้งแรกกันแนวนี้แหละ
เราว่า ไปน้ำเอาโลดไปน้ำเอาอันลุงเก่งโลดไม่ต้องให้เล่าข่าวเราอ่ะ
ตำรวจแม่งกับจักอีหยังน้อยเฮากลับไปก็มาเสียเงิน
ไม่เห็นเนาะ
โอ้หลายร้อยเลยเนาะเมื่อกี้ก็ร้อยยี่แล้ว
เด้ง
อ้ายสิไปหยังบัดเฮามาสิแล้วก็กลับขาเดียวนั่นเนาะ
โอ้มาคราวหน้าบ่ได้กินได้ดอก
<laughs>
น้องรอไปรับอ้ายยศหน้านั่นเลยหน้าของเมื่อกี้น่ะ นะ
คือว่าแหละว่าเราบ่เคยเนาะ
อืม
เราสิไปก็ยันบ่ถูก
แต่ แต่ต่างประเทศนี่ ย่างไปบ่องเดียวกันเบิดโลดมันมีเสียทีมใส่น่ะ
อืม
เพราะเขาออกไป ออกไปมันก็สิมีคนมารอรับเอา
คนคนเขาไทยโบราณเนาะมีเนาะ
อืม
มีแต่เฮาหั้นแหล้ว
มีแต่แม่นเจ้า
อ๋อคนลาวมาภาษาอุบาทเดี๋ยวรถคันหนึ่ง รถคันหนึ่งบ่มีคนไทยจักคนมีพี่ว่าผู้เดียวอยู่ในรถ
<laughs>
หลงทางว่ะ
เออ อืม คนน่ะมีหอดวัยรุ่นโอ้ไอ้สมัยหน่อย ไอ้สมัยลงไปจัดการ เออไอ้มองมองไงมาขึ้นมานอนแบบนี้แหละขึ้นไปก็นอนมองนี้คนขับก็อยู่ตรงจัง
คนบ่หลายบ่ใส่ก็ได้นอนค่ะ
มันก็ว่าหลายเด้ล่ะกะ มองนอนของคนคนขับรถเปลี่ยนกันเห็นไหม โอ้ห้องใหญ่นึงเนาะ นอนในคนสามสี่ห้าหกคน บ่แต่ว่าไทยลาวเดี๋ยว ตัวแทนนี่ยังอ่ะ
อ๋อ ตัวแทน บริการ
อ๋อเขียนอ๋อเขียนไว้นั่นไง
อ่า
ข้างล่างร้านอะไรนี่
นาง นางพร
สบายดีพี่น้อง พาครอบครัวมาเที่ยวพี่น้องเลย แล้วก็พาอ้ายอ่ามาทาง จังหวัดโคราชแน่เนาะ มาลิ่นสวนน้ำพี่น้องเลย เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะภาพบรรยากาศ ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่า แขกคนก็เริ่มทยอยกลับบ้านนะแต่ว่าเฮานี่ อ่ามาซ่าเนี่ยมาค่ำๆว่าซั่นเนาะ โอ้พี่น้องเลยอันนี้เขาสิมีโหนสลิงเนาะ อ่าครัว สะพานลอยนะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งอ่าหนองก่อนพี่น้องหนองสะ พากันเมื่อไปเลยเนาะแขกคนก็ได้ <coughs> ในนี่นี่สิมีห้องเช่าพร้อมเลยเนาะเป็น อ่ารีสอร์ท อยู่พูนเนาะข้างหลังพุ่นลงไปลึกๆข้างในพุ่นแหละ จักไปทางใดบาทนี่ไปบ่ทันเขาเจ้าเลยบัด <coughs> อยู่ทางใดไปทางใด คนเริ่มอ่าทยอยเมื่อก็ถือว่าหลายแล้วเนาะ ปกตินี่สิหลายกว่านี้เด้ ลอยน้ำเป็นจังบ่น่ะ ใช้บักหนึ่งได้ใช่ เลิกว่าแพทย์ลิ้น <laughs>
เป็นอยู่น่ะเป็นอยู่น่ะ
มาบักน่ะ
ร้อยเป็นอยู่
เป็น สิไปนั่งลี่เนาะ
ถ้าถ้าถ้ามันลอยไม่เป็นมันไปหอดพุ่นดอก
ย่ามแล้ว พาหลานลิ้นเลย
ไปหอดพุ่น
เฮ้ย
เบิ่งนำเด้อว่าเป็นบ่เป็น
เป็น ไปเลยไปพู
เป็นเป็น เป็นอยู่เป็นทั้งสอง
<laughs> ลุงเฮา ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยมาโอเคพี่น้องเนาะบ่ว่ากันอุ่นมันก็อุ่นแน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮาก็เดินมาอีกอ่าสระที่สองเนาะก็สิเป็นสระของผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ส่วนเมื่อกี้นี่เป็นของอ่าเด็กน้อยเนาะเป็นของเด็กพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นของผู้ใหญ่เนาะเป็นสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ถือว่าท่วมหัวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพังลาวนี่เขาเจ้ายังบ่ทันเปิดเทศกาลนะพี่น้อง คือสิเป็นเริ่มแต่วันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะสามวัน คือทางฝั่งไทยเพิ่นบัดเริ่มแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้เนาะคือไทยหยุดลาวเริ่มต่อประมาณนี้เนาะก็ สิไล่เลี่ยกันประมาณนี้หั้นนะ เป็น เป็นอันวัยรุ่นนี่ผู้พี่น้องเอ้ยคันว่าผู้หญิงนี่โหดขนาด ปิ้นโตเลยนั่นน่ะ สุดยอดเลยหมอนี่ก็ <laughs> ฮะ เอาแต่ เซียนไผเซียนมันเนาะอันนี้ก็ได้ ก็เสี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ยมีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าเพิ่นอยากโชว์กล้องเนาะ <laughs> ถ้าบ่มั่นใจอย่าไปเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าอันนี้เขาเจ้าเคยเฮ็ดได้เนาะ เอาแต่ สิเฮ็ดเนาะ บางคนนี่ผิดพลาดได้ โอ้นั่นก็เป็นสไลด์เนาะ อ่างสไลด์ ข้าง ตรงฝั่งข้าม สิแหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามันร้อนฤดูนี้เขาจะพา ลูกพาหลานเขามาเที่ยวมาอาบน้ำประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางอ่าอีกสระหนึ่งมันสิเป็นน้ำโตนตาดหรือว่าน้ำตกพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นคลื่นคือทะเลนี่แหละเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่แหละพี่น้องเอ้ยทะเลลาว มีคลื่นแบบทะเลเลยแหละพี่น้องเอ้ย ทอว่าบ่มีหาดทรายแตกต่างกัน เพราะว่า <laughs> มันเป็นหินอ่อนเขา มันเป็น อ่ากระเบื้องกะโลเนาะ คนก็ลิ้นเต็ม มันสิมีอ่า โงน โงนหินอยู่ทางกลางวังน้ำ ขึ้นไปโตนกันต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่แหละ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ทางข้างบนเนาะ เป็นภาพมุมสูง ขึ้นมาเบิ่งเด็กน้อยเขาสไลด์ เป็นสะพานลอยนี่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิได้ลงไปข้างล่างก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำๆแล้ว
ไปก่อนแอร์ลุง
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย